เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมจะมาทำผลยักษ์ของต้นในแพ็คใหม่นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีเอ่อคนเนี่ยอยากดูต้นต้นนี้กันพอสมควรเลยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะลองลงมาจากตัวของเอ่อ Burning Blood เลยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับต้นนี้นะครับจะอยู่ในแพ็คใหม่เลยนั่นเองนะฮะมีชื่อต้นว่า Badland Pepper นั่นเองนะครับ มีโอกาสได้รับจากในแพ็คเนี่ยถึง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนั่นเองนะครับ ก็ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้นมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าในส่วนของผมตอนนี้เนี่ยยังไม่เคยปลูกมันเลยนั่นเองนะสำหรับต้นต้นนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีคนเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยทำตัวของ Bone Blossom ให้ดูด้วยในอัปเดตรอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ ขอเรียงลำดับก่อนนะก็คือเอ่อแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยผมใช้ระยะเวลาในการตัดคลิปค่อนข้างนานนะครับ บางทีอาจจะแบบว่าเอ่อลงวันต่อวันนะฮะ บางทีอาจจะวันเว้นวันก็เข้าใจกันด้วยนะครับ จะพยายามทำให้ดูกันทุกคนนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาทำตัวของ Badland Pepper นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเอ่อพริกที่ชื่อค่อนข้างน่ากลัวเลยนะ Badland <laughs> อ่ะสำหรับเมล็ดของมันนะครับ จะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ จะคล้ายๆปลาหมึกเลย แล้วก็อืม ปลาหมึกอ่ะ หรือไม่ก็ไส้กรอกแดงอ่ะ เออ ใครเคยกินไส้กรอกแดงบ้างครับทุกคน คล้ายกันเลยนะสำหรับเมล็ดมันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกมันเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็อ่าตอนนี้นะครับตัวของแมวลุงของผมนะครับ ได้อัปเกรดนะครับ กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำบั๊กลิงสิบห้าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถ้าผมเนี่ยมีลิงที่มันหิวมากกว่านี้อีกเนี่ย ผมก็จะทำบั๊กไปจนกว่าเอ่อมันจะแก้บั๊กเลยนั่นเองนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้นะครับสำหรับตัวของแมวส้มของผมนะครับ คูณผลไม้ยักษ์อยู่ที่ สามจุดเก้าหนึ่ง เอ็กซ์ ครับ ก็เรียกได้ว่าใช้ สิบห้า ตัวมันถึงจะคูณได้ขนาดนี้นะครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับต้น Badland Pepper นะครับ มาดูกันก่อนดีกว่าว่าต้นของมันเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปลูกตรงนี้แล้วกันเนาะ เออ มาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผมจะทำการเอาเจ้ากบมาใส่ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ใช้ตัวปั๊มเวลนะครับ ก็ตัวนี้ก็ปั๊มเวลได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ติดบั๊กอยู่นั่นเองนะครับ ก็เก็บมาเลยปั๊บ แล้วก็นกยุงด้วยเก็บมา โอเคใส่ตัวนี้ไปแทนนะครับ แล้วผมก็จะใส่เจ้าส้มอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าเจ้าส้มของผมเนี่ยใส่ไม่เต็มสวนนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเวลร้อยไปแล้วนั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าต้นของมันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวผมรอเจ้ากบนะครับทำการพ่นเลยแล้วกันนะอืมเอาแล้วไปพ่นต้นนั้นทำไมล่ะ โอ้โห โอ้ไปต้นคือไปพ่นเอ่อต้นนั้นเฉยเลย Burning Bud ผมทำไปแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปดูนะครับ อ่ะพ่นหน่อย โอเคพ่นโอ้ฮะ เดี๋ยวนะ ฮะ อ่านี่มันอะไรกันเนี่ยคือเอ่อ รีบเกินไปหรือเปล่าคือเอ่อเอ่อต้นมันเป็นยังไงครับทุกคนคือผมยังไม่ทันเห็นต้นมันเลยฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเก็บมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการย้ายต้นมันออกมาจากเอ่อน้องเหมียวเราก่อนนะทุกคนเพราะว่าถ้าผมไม่ย้ายออกมาเนี่ยต้นมันก็จะใหญ่แบบนั้นอ้อทุกคนครับต้นของมันนะครับลักษณะท่าทางหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นต้นไม้ยืนต้นแล้วก็ ปลูกได้ทั้งหมดสี่ผลนะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะทำต้นยักษ์ได้หรือเปล่านะครับสำหรับต้นต้นนี้นะก็น้องกบพ่นหน่อยคือผมอยากเห็นผลที่มันเป็นแบบผลธรรมดายังไม่ใช่ผลยักษ์ ฮะ อะไรคือ คือคือผมไม่ได้เห็นแล้วใช่ไหมเนี่ยคือผลยักษ์เนี่ยคือคือคือตอนนี้คือมันมันมันรับผลของเอ่อเอ่อเอ่อน้องแมวไปเต็มๆเลยนะครับตอนนั้นที่มันอยู่นอกระยะของน้องนะหรือว่าน้องมันระยะมันไกลเกินวะตอนเนี้ยเออมันมันมันใหญ่นะครับทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำหนักเนี่ยมันเท่าไหร่โอ้น้ำหนักห้าสิบกิโลครับโอ้โหเดี๋ยวนะน้ำหนักห้าสิบกิโลแล้วมันสูงขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าผมทำเป็นผลยักษ์ได้เนี่ย มันจะใหญ่ขนาดไหนครับทุกคน <laughs> ผมว่าน่าจะใหญ่จัดๆเลยนะเออนะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนแล้วกันนะครับว่าเอ่อต้นนี้มีโอกาสติดผลยักษ์ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้นนี้นะครับมีโอกาสติดผลยักษ์ได้ถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่เยอะมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ในเรื่องของราคานะครับรู้สึกว่าราคาเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากนะก็อันนี้นะครับน้ำหนักห้าสิบห้ากิโลนะครับราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูนะฮะไป โอ้ ห้าสิบห้าโลน้ำหนักอ่ะเดี๋ยวนะห้าสิบห้าโลสิบเอ็ดล้านเหรอ เยอะนะทำเป็นเล่นไปผมมองว่าน่าน่าจะน่าจะเอาเรื่องอยู่นะตอนแรกผมมองว่าเอ้ยน้ำหนักมันก็น้อยอ่าราคามันก็น่าจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ที่ไหนได้น้ำหนักมันห้าสิบห้าแล้ว มันเอาเรื่องเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเราเนี่ยจะทำติดผลยักษ์หรือเปล่านะครับสำหรับน้องแมวที่เราทำบั๊กมาด้วยนะครับทุกคนเออโอ้ โอ้ โอ้ my god ใหญ่จัดอ่ะเก็บมาครับผมอยากรู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ที่เอ่อแมวทำได้โอ้หกสิบโลเองเหรอไม่เยอะนะตอนนี้แต่ผมเนี่ยมองไม่เห็นต้นมันแล้วครับคือต้นมันอยู่ไหนครับทุกคน ทุกคน ผมหาต้นมันไม่เจอ อ๋อคือ เอ่อ คือมันจะสูงมันจะใหญ่ไปไหนนี่พี่ คือผมหาต้นมันไม่เจอครับเอาง่ายๆคือตอนนี้ผมขอรีน้องเหมียวก่อนละกันนะครับทุกคนคือไม่ไหวจริงๆคือน้องแบบ น้องทำต้นยักษ์แบบทำผลยักษ์ได้ดีเกินไปนะตอนนี้ <laughs> อ่าโอเคเก็บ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 มาอืมอ่าโอเคต้นมันนะครับอยู่ตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเอ่อลงน้องแมวให้มันครบก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะมาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่าคือเอ่อรีบๆทำให้มันจบๆไปนะฮะเพราะว่าดูจากทรงแล้วมันน่าจะรกสวนมากๆสำหรับต้นนี้นะครับ โอเคมาวางไปเลยครับน้องเหมียวคือน้องเหมียวตอนนี้เนี่ยวงมันค่อนข้างกว้างนะครับอืมอ่ะ วางไปเลยครับ อย่างที่บอกไปคือเอ่อแมวส้มของเรามันกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นสามไปแล้วนะครับ นี่ตอนแรกอ่ะเอ่อจากแมวส้มกลายเป็นแมวลุงมันเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นสองใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นขั้นสามแล้วนะครับอืมมันก็เลยแบบเวอร์นะฮะตอนนี้อ่ะ มาครับก็วงมันค่อนข้างกว้างมันก็วางได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเคสวย สวยอย่าเดินไปไกลกันก็พอไอตัวเนี้ยเดินไกลอีกแล้วคุณพี่เดินไกลทุกครั้งอืมอ่ะโอเคตรงนี้น่าจะโอเคแล้วหรือเปล่าครับแบบนี้ ผมขออนุญาตย้ายวงมาสัก ตรงนี้นะครับนี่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 ตรงนี้เลยโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผลของมันจะใหญ่ได้ขนาดไหนนะครับเราจะลงเจ้ากบไปเหมือนเดิมนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มรอปักสปริงเกอร์นะครับอ่ะผมขออนุญาตเดินออกมาไกลๆก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เอาสปริงเกอร์มาวางเรียงกันเลยนะตอนนี้คือสปริงเกอร์ Grandmaster ผมใกล้หมดแล้วนะครับเนื่องจากผมทำคลิปผลยักษ์รัวเกินไปนะฮะเออก็เดี๋ยวต้องเอา ไอ ดี ไก่เนี่ยมา ปักให้นะครับเพราะว่าถ้าผมไม่เอา ไอ ดี ไก่มาปักให้เนี่ยพูดตรงๆเลยหมดแน่นะ <laughs> ผมต้อง เอ เอฟ เค ทิ้งไว้อีกแล้วนะฮะเปลืองค่าฟงค่าไฟเพิ่มอ่ะโอเคตอนนี้ครับอ๋อน้ำหนักมันก็คงเท่าเดิมแหละเนาะอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ ฮะ
What the hell?
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเอ้ยนี่มันใหญ่ไปไหนนี่น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยผมอยากรู้มากคือมันใหญ่มากครับทุกคนเออผมขอเก็บเจ้ากบมาก่อนนะเพราะว่าถ้าผมไม่เก็บไอ้กบเนี่ยมันจะพ่นเรื่อยๆนะครับโอ้อันเมื่อกี้คือใหญ่มากดูดิไออันเนี้ยใหญ่จัด เฮ้ยน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะผมขอเช็คเลยอันนี้ติดผลยักษ์หรือเปล่าผมว่าอันนี้น่าจะติดผลยักษ์นะแล้วมันเก็บไม่ได้ด้วยไงประเด็นนะเออฮัลโหลผมจะเก็บยังไง ฮัลโหล เฮ้ยผมเก็บไม่ได้นะทุกคนจริงๆนะอันเนี้ยคือผมหามุมเก็บไม่เจอเฮ้ย คุณพี่คือผมยังไม่ทันปักสปริงเกอร์เลยคือให้ผมปักสปริงเกอร์ก่อนได้ไหม อ๋อ ผมอยากรู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่อ่ะคือมันเก็บไม่ได้ครับทุกคนจริงๆนะอันเนี้ยคือดูดิคือผมพยายามแบบว่ากด E รัวๆเพื่อที่จะแบบหาผลมันเก็บแล้วนะครับซึ่งเอ่อตอนเนี้ยคือผมเก็บไม่ได้นะฮะ มันไม่มีมุมให้ผมเก็บเลยอะโอ้แต่เดี๋ยวนะต้นนี้คือ อย่าบอกนะว่าต้นนี้มันสูงกว่า Burning Bud ของผมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันสูงไปผมว่าดูดิโอ้ my god มาแล้วดิต้นใหม่ต้นเอ่อบันไดใหม่ของผมนะครับเดี๋ยวผมคงต้องขุด Burning Bud ทิ้งนะฮะแล้วก็เอ่อใช้ตัวของเอ่อต้นอันนี้แทนนะครับเพราะว่าดูดิมันสูงเสียดฟ้ามากๆนะครับแล้วก็ไม่สามารถเก็บได้ด้วยโอ้โหโอ้โหดูผมปีนครับนี่คือจุดสูงสุดของ Grow a Garden ครับทุกคนโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้บั๊กบินขึ้นไปเลยก็เรียกได้ว่าเราปีนขึ้นมาแบบชิลๆนะฮะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะคือผมไม่สามารถปีนได้แล้วครับทุกคนอันนี้ก็เรียกได้ว่ามันสูงกว่าเอ่อที่เอ่อเขาให้ไปอีกนะครับอันนี้คือสุดแล้วนะอันนี้คือผมพยายามกดกระโดดแล้วนะอ่ะฟังเสียงนะครับทุกคน ผมกดกระโดดแล้วแต่มันติดนะครับ เหมือนมันมีเอ่ออากาศล่องหนอยู่ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยปีนไปได้สุดขนาดนั้นนั่นเองนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าสูงกว่า Burning Bud ของผมไปแล้วสำหรับต้นเอ่อ Badland นะ <laughs> สูงจัด แต่ตอนเนี้ยคือผมอยากรู้น้ำหนักมันแล้วคือผมจะเก็บมันยังไงวะทุกคนคือผมไม่สามารถเก็บมันได้เลยอะ ดูดิเก็บไงวะ เดี๋ยวอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะขุดทิ้งเลยแล้วกันนะครับทุกคนไม่เสียดายเนาะเพราะว่าเออเดี๋ยวเราก็ทำให้มันใหญ่กว่านี้ได้อะนะอืม <laughs> อ่ะโอเคโอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มปักสปริงเกอร์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนเอ่อต้นของมันอยู่ตรงไหนวะ คือเอ่อทุกคนครับโอเคต้นมันอยู่ตรงนี้นะโอเคโอเคต้นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปักสปริงเกอร์กันเลยนะครับผมจะปักเอ่อ Grandmaster ไปก่อนนะครับ แล้วเสร็จปั๊บก็ Master ต่อแล้วก็ Godly ครับแล้วก็ Advanced สองอันเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็อ่า Basic สามอันนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูปรากฏการณ์ธรรมชาติกันนะครับว่าเอ่อปรากฏการณ์นี้จะทำให้เราได้เห็นเอ่อความใหญ่ความยักษ์ขนาดไหนนะฮะซึ่งเมื่อกี้นี้เนี่ยน่าจะติดผลยักษ์แล้วนะครับเพราะว่าผลนี้ติดผลยักษ์ง่ายนะครับ ศูนย์จุดแปด เลยเนาะเออก็เรียกได้ว่า ศูนย์จุดแปด เนี่ยเป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับว่าเราจะทำให้มันใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้ได้อีกหรือเปล่านะครับเออมันจะใหญ่สุดได้ขนาดไหนนะเมื่อกี้คือผมก็ลืมเช็คเอ่อ ราคาด้วยเออโอ้อันนี้ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เก็บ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 อ่ะ มา อ่าขอแบบใหญ่ๆขอแบบยักษ์ๆให้ดูหน่อยอืมนะขอแบบพันโลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นก็เวอร์ไปแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะทำถึงก็ได้นะฮะ อ่ะโอ้ไอ้ต้นนี้คือคือตอนแรกผมกะจะปลูกไว้เล่นๆนะไอ้ต้นเนี้ยเก็บเลยแล้วกันครับเพราะว่าคือมันมันขวางหูขวางตาเกินนะฮะโอเคเก็บมาเลยช่างมันนะฮะ โอ้ต้นโคตรใหญ่อะ โอ้ โอ้ my god มันใหญ่เกินอันนี้เท่าไหร่ครับหกสิบเจ็ดโลครับและอันเนี้ย ทุกคนคือผมเก็บไม่ได้อีกแล้ว ฮัลโหล ผมเก็บไม่ได้ครับ คือมันเป็นต้นที่เก็บไม่ได้อะทุกคนแล้วคือผมจะทำยังไงกับมันดีอะเนี่ยมันเก็บไม่ได้ครับอันนี้พูดตรงๆเอาตามจริงไม่ได้โกหกคือมันเก็บไม่ได้นะครับฟังเสียงกดผมนะทุกคน มันเก็บไม่ได้ครับ คือผมไม่สามารถเอ้ยเก็บได้ปะอ๋อเก็บไม่ได้ครับทุกคนคืออันนี้ก็เรียกได้ว่า มันไม่สามารถเก็บได้มันเป็นผลที่เวลาทำยักษ์แล้วเออมันเก็บไม่ได้ฮะอืม โอ้ต้องขุดทิ้งแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเช็คราคาสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยราคามันเท่าไหร่นะครับผมอยากรู้ สี่สิบแปดล้านแต่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะ ฮัลโหลขุดทิ้งเลยราคาโคตรถูกโอเคไม่เป็นไรครับเราจะค่อยๆทำนะครับทุกคนจะไปค่อยๆโอ้ มันคือมันต้นมัน bad bad ไอ bad จริงๆนะทุกคนคือแบบเอ่อชื่อก็น่ากลัวแล้วก็ลำต้นมันหรือว่าผลมันเนี่ยก็ค่อนข้างน่ากลัวด้วยนะครับคือมันสูงอ่ะมันสูงมากนะครับสูงจะจัดโอ้โหเนี่ยดูดิอ่ะเราจะรีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะกลายเป็นผลยักษ์กันเลยนะครับอืมมาอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำผลยักษ์เลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเพราะว่าเราเสียเวลามามากแล้วกับการเอ่อพยายามเก็บผลของมันนั่นเองนะครับทุกคนโอ้ เออมันใหญ่เกินน่ะมันเก็บมันใหญ่แล้วมันเก็บไม่ได้ไงประเด็นน่ะเออเนี่ยผมพยายามจะเก็บแล้วนะเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่มันกลายเป็นผลยักษ์แล้วแล้วกันนะครับทุกคนผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราจะสามารถทำผลยักษ์ได้ขนาดไหนนะครับสำหรับต้นต้นนี้นะฮะแต่ทำใจไว้เลยครับเราไม่สามารถเก็บมันขึ้นมาดูได้นะสำหรับต้นต้นนี้นะฮะไปเราไปรอดูกันเลยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับทุกคนไปเลย ไม่ว่าจะเป็นแรคคูนที่ไปขโมยของให้คุณ หรือแมลงปอที่จะเปลี่ยนผลไม้ของคุณให้เป็นสีทอง และสัตว์เลี้ยงต่างๆ Nemo Shop มีน้องๆมากมายรอให้คุณรับไปเลี้ยง มีความน่าเชื่อถือปลอดภัย หากสนใจกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ ทุกๆคนเนี่ยเคยเห็นผลไม้ยักษ์ที่เรียกว่าสูงเสียดฟ้ามาหลายๆต้นแล้วใช่ไหมในเอ่อในช่องของผมนะครับก็เรียกได้ว่าผลนี้เป็นอีกหนึ่งผลที่เรียกได้ว่าสูงเสียดฟ้าโคตรโคตรเลยก็ว่าได้ใช้คำว่าโคตรโคตรเลยนะครับเพราะว่าอะไรนั้นน่ะเหรอเดี๋ยวดูตามผมเลยแล้วกันครับว่ามันสูงเสียดฟ้าขนาดไหนนะทุกคนอ่ะเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับเดี๋ยวผมจะใช้มุมมองที่หนึ่งมองเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะฮะมา คือแบบแค่ตรงนี้มันก็ใหญ่แล้วอะอืมเนี่ยโอ้แล้วคือแบบคือตรงนี้มันก็ใหญ่แล้วใช่ไหมคือทุกคน ง่ายๆเลยนะครับสำหรับเอ่อผลผลนี้เรียกได้ว่ามันเอ่อมันไม่ได้ใหญ่เต็มแมปแต่มันสูงถึงนู่นนะฮะคือไม่รู้เหมือนกันว่าสูงถึงไหนเอ่อมันน่าจะสูงทะลุฟ้าไปแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ยังโตไม่เต็มที่นะครับทุกคนอันนี้ยังโตเพียงแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อันนี้คือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน เนี่ยนะฮะทุกคนเรียกได้ว่ามันโคตรใหญ่เลยนะครับใหญ่แบบโคตรใหญ่เลยนะฮะดูดิ โอ้ใหญ่จัด อ่ะเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปให้ดูนะครับว่ามันสูงได้ขนาดไหนนะฮะมาเราปีนไปเรื่อยๆแล้วกันไม่รู้ว่าจะปีนได้ถึงถึงไหนนะเพราะว่ามันค่อนข้างชันอยู่เหมือนกันนะทุกคนเอออ่ะผมจะค่อยๆปีนขึ้นไปแล้วกันไม่รู้ว่าจะปีนได้หรือเปล่าเออเอาไป ขึ้นไปขึ้นไปอีกเออไป ฮึบปีนขึ้นไปอืมอืมตรงนี้ติดติดติดอะไรไม่รู้แต่ผมยังไปได้ครับผมยังคงไปได้อยู่แล้วผมยังคงไป ผมยังไป ฮึบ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 อันนี้คือจะอันนี้คืออันนี้เอ่อ มันเลยต้นไอ้นี่มาแล้วนะ Burning Bud ของผมมาแล้วนะครับทุกคน ก็ผมยังไม่เห็นเอ่อหัวของมันเลยนะครับ หัวมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ อันนี้เรียกว่าตันแล้วครับทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะสูงทะลุแมปไปแล้วนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าดูดิ ทุกคน <laughs> อันนี้คือผมเนี่ยเช็คราคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคามันอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด ล้านนั่นเองนะครับ ทุกๆคนครับ ผมได้ไปเช็คมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าน้ำหนักเนี่ยของ Badlands Pepper ของผมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Badlands Pepper ของผมตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสามจุดสองหนึ่ง กิโลนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นน้ำหนักที่น้อยพอสมควรเลย ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าอะไรทำไมมันถึงน้ำหนักน้อยแบบนี้ เพราะว่าเนื่องจากผลของมันนะครับที่ผมเก็บเก็บมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นผลแบบว่า หกสิบ กิโล ห้าสิบ กิโล มันยังไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเลยนั่นเองครับ ก็มีเกิน หนึ่งร้อย กิโลมาแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ผมเนี่ยเอ่อลองหามานะครับเอ่อลองปลูกดูก็ หนึ่งร้อย กิโลมีแค่ต้นเดียวนะครับ ซึ่งนั่นแหละ อย่างที่บอกไปคือเบสของมันหรือว่าน้ำหนักเบสของมันเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ มันก็เลยเวลาทำเป็นผลยักษ์เนี่ย มันก็เลยทำได้น้อยนั่นเองนะสำหรับน้ำหนักนะฮะอืมแต่เรียกได้ว่า คืออันนี้มันยังโตไม่สุดนะครับทุกคนคือไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรนะครับ ที่มันยังโตได้เพียงแค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่ผมเนี่ยไม่สามารถเก็บต้น Badland Pepper ได้ในตอนแรกที่ผมเนี่ยจะต้องขุดมันทิ้งนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นผลที่มันยังบั๊กอยู่นะครับ เท่าที่ผมเดานะ เพราะว่าเอ่อ มันเก็บไม่ได้นะครับ คือถ้าเราทำติดผลยักษ์แล้วเนี่ยมันเก็บไม่ได้เลยนะฮะ ซึ่งนั่นแหละสำหรับใครนะครับที่อยากจะทำนะครับเอ่อทุกคนรู้ไว้เลยครับว่าต้นต้นนี้นะครับมัน มันโตไม่เต็มที่นะครับ มันเก็บไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อมันมองมันมองไม่เห็นหัวมันอ่ะเออไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำยังไงให้มันโตเต็มที่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันค้างอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าเราใช้สามเขาเนี่ยมันจะช่วยได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็นั่นแหละมัน มันสูงอ่ะมันสูงมากดูดิ โคตรสูง <laughs> อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวันนี้เนาะก็ทุกคนก็เห็นแล้วนะว่า Badland Pepper มันใหญ่ได้เพียงไหนและสูงได้เพียงไหนนะครับ ก็ผมไม่สามารถทำอะไรกับต้นมันต่อได้แล้วล่ะเออเพราะว่าถ้าจะเอามันไปติดหลายๆบัฟเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเอ่อโละมันทิ้งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในคลิปถัดไปนะครับ หลายๆคนอยากให้ผมทำ Bone Blossom ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูใหม่อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับสำหรับ Bone Blossom นะ ว่าเราจะทำได้ทั้งหมดกี่กิโลนั่นเองนะครับ อ่ะก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ก็รอติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย